คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02-238-8999 ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ แพนโดซอฟพร้อมลุยปฏิวัติอุตสาหกรรมสตรีมมิ่งเผยรูปแบบใหม่ที่ใช้พลังชุมชนเข้ามาขับเคลื่อนเทคโนโลยีการสตรีมโดยไม่ง้อรูปแบบเดิมๆ ตอกย้ำความมั่นใจ สร้าง Ecosystem สมบูรณ์แบบของสตรีมมิ่งขึ้นมา ทั้งซอฟต์แวร์ Rametron เครือข่ายชุมชนขนาดยักษ์ และแอปพลิเคชันระดับโลกทั้ง 4 ได้แก่ Pandojo Turbo X Show Us และ PandoGo ทำให้มั่นใจได้ว่า Pando Project นี้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการสตรีมมิ่ง และที่สำคัญใช้บล็อกเชนเพื่อความปลอดภัย โปร่งใสและตรวจสอบได้ ตบท้ายขบวนด้วยมอบส่วนลดมากกว่า 80%ค่าสมัครซื้อซอฟต์แวร์ Rametron ภายใต้เดือนเมษายน ก่อนเปิดโครงการจากราคาเต็ม 9,300 บาท จ่ายเพียง 1,550 บาทเท่านั้น เรียกว่าชาวสังคมออนไลน์ตาลุกเป็นไฟแน่นอนค่ะ ท่านใดที่สนใจสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.pandoproject.org ค่ะ
ตัว แพนโดซอฟท์ นะครับ ชื่อตั้งก็มีความหมายแล้ว Pando เนี่ยมีจริงๆ ก็คือเป็นต้นไม้อยู่ในอเมริกานะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีรากเนี่ยชื่อราเมด นะครับ ไม่ใช่ราเมศนะครับ ราเมดนะฮะ แล้วก็รากเนี่ยมันจะแผ่ไปคล้ายๆ รากต้นไทรนะครับ เราก็เลยใช้ชื่อเนี่ย มาทำเป็นธุรกิจของเรานะครับ หมายถึง global เขาตั้งขึ้นมานะครับ ตัวเมืองไทยเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ แพนโดซอฟท์ Global นะฮะ อย่างที่เรียนไปแล้วตัว แพนโดซอฟท์ เนี่ยก็คือเทคโนโลยีขับเคลื่อนโดยชุมชนนะครับ จะทำให้ชุมชน แพนโดซอฟท์ ของเราชุมชน Rametron ของเราเนี่ยสามารถใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับใช้ความเร็วใช้ เทคโนโลยีเข้าถึงเทคโนโลยีสตรีมมิ่งเนี่ยได้เร็วขึ้น เพราะเกิดจากการแชร์กันนะครับ แชร์ในด้านคุณภาพยังไม่พอนะครับ แต่มีการแชร์ในเรื่องรายได้นะครับ ท่านสามารถเข้าร่วมเป็นเรมิตอนแล้วจะมี รับรายได้ได้จากการเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างที่สองท่านสามารถจะมีส่วนแบ่งรายได้นะครับ ของ ทั้ง 4 แพลตฟอร์มที่คุณจรัสเรียนไปแล้วนะครับ เราทราบอยู่แล้วว่าเราใช้แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอะไรเนี่ย เราต้องเสียเงินนะครับเขาจะมีพื้นฐานคือใช้ฟรี แต่แบบไม่พื้นฐานคือ ถ้าคุณอยากลงโฆษณา คุณ Subscribe พวกนี้คุณต้องเสียเงินนะครับ ตัวรายได้ที่ได้มาเนี่ย ตัวเรมิตอนจะได้รับส่วนแบ่งด้วย ซึ่งแนวความคิดแบบนี้ แนวธุรกิจแบบนี้ยังไม่มีใครมีในโลกนี้ครับ ทุกคนเลยครับ ใครก็ตามที่สตรีมมิ่งนะครับ ท่านใด ใช้สตรีมมิ่งผมยกตัวอย่างกันแล้วกันนะ อย่างเช่น YouTube อย่างเช่น Netflix TikTok นะครับ ท่านก็ใช้ได้หมด ผมเชื่อว่าเราที่ยืนอยู่ตรงนี้เราใช้กันหมดทุกคนนะครับ 80% ของเวลา ที่เราใช้ประจำวันเราสตรีมมิ่งแล้วนะฮะทุกท่านเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยขอเป็นแล็ปท็อปกับ PC ก่อนนะครับ ส่วนแพลตฟอร์มที่จะใช้ได้ในมือถือ ในตัวแท็บเล็ตเนี่ยนะครับ คงอีกไม่นานนะครับ
จุดแข็งของ แพนโดซอฟท์ นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยที่เราพูดไปนะครับคือเราเป็นการปฏิวัติวงการสตรีมมิ่งจริงๆ คือเราสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกเลยนะครับแต่ว่าแทนที่เราจะลงทุนด้วยเซิร์ฟเวอร์และ tower ใหญ่ๆเนี่ยเรากระจายตรงนี้ออกมาเนี่ยให้คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ยสามารถเป็นตัวช่วยกระจายสัญญาณได้ แล้วก็มีการบริหารจัดการด้วยบล็อกเชนซึ่งประสิทธิภาพการส่งกระจายสัญญาณเนี่ยจะดีมากๆนะครับแล้วก็โปร่งใสมากๆด้วยครับผมแล้วก็ราเมตอนที่เราจะสร้างเนี่ยเราจะสร้างกันเป็นล้านคนทั่วโลกนะครับอันนี้เนี่ยก็คือว่าเราปฏิวัติวงการสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็สร้างชุมชนขึ้นมาด้วย อันนี้เนี่ยก็ จะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างมากๆนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงแพลตฟอร์มที่เราสร้างนะครับแอปที่เราสร้าง 4 ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Pandojo ซึ่งจะเป็นแอปที่จะเกี่ยวกับเรื่อง e-sport เป็นหลักนะครับเริ่มจาก e-sport แต่ว่าเราสามารถใช้แอปตัวนี้เนี่ยในการกระจายหรือว่าแชร์อีเวนต์หรือว่ากิจกรรมดีๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน งานสำเร็จการศึกษา หรือว่าการอบรมต่างๆ ก็ตามเนี่ยเราสามารถใช้แอปตัว Pandojo ได้ TutorX เช่นเดียวกันนะครับ TutorX เนี่ยเราจะเป็นการปฏิวัติวงการการเรียนออนไลน์เลยนะครับทำให้การเรียนออนไลน์เนี่ยเหมือนกับการเรียนในห้องมากที่สุดนะครับ
ก็คือว่าเรานะคะก็ได้จัดโปรโมชั่นนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเข้าถึงเทคโนโลยีขนาดนี้ก็ต้องใช้เงินลงทุนเยอะมาก แต่เราต้องการทุกคนเข้ามาร่วมมากที่สุดวันนี้บริษัทของเราใจป้ำนะคะ ลดมากกว่า 80% นะคะสำหรับการที่จะเข้ามาเอาเครื่องคอมพิวเตอร์มาช่วยเราเป็นผู้ร่วมกระจายสัญญาณนะคะ จาก 9,000 บาท สมัครภายใน 30 เมษายนนี้ 1,550 หรือว่า 50 เหรียญก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันกับเรา และมีโอกาสรับส่วนแบ่งรายได้เมื่อธุรกิจเกิดร่วมกันกับเราด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ